สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมจัดบูธการแสดง ร่วมกับงานมหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และที่ท่านเห็นข้างหน้าคืออะไรคะ กล้วยค่ะ กล้วย บานาน่านั่นเอง เขามีการประกวดกล้วยด้วยนะคะ โอ้โห อำเภออะไรเนี่ย ได้ที่หนึ่ง โอ้โห ตำบลคาละแม อำเภอศรีขอรภูมิ ได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไร แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาของโบเองนะคะ โบคิดว่าจะดูจำนวนหวีของกล้วยและดูที่คุณภาพของลูกด้วยนะคะว่าลูกได้ขนาดตามลักษณะกล้วยน้ำว้าหรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้ก็ของอำเภอปราสาทนะคะ ได้ลำดับที่สามและรางวัลชมเชยนะคะ ก็จะได้อยู่ที่กล้วยหวีนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าอำเภออะไรนะ ไม่ได้ถ่ายป้ายมาต้องขออภัย และก็มีชมเชยอีกนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ในการส่งเสริมการเกษตร ให้เกษตรกรนี่ได้ส่งกล้วยที่ตัวเองปลูกนี่แหละค่ะ มาประกวดในพื้นที่ของจังหวัดตัวเองโหรางวัลชมเชย เห็นไหมคะ กล้วยหวีนั้นก็เครือยาวมีหลายหวี แต่ว่าได้รางวัลชมเชย เพราะว่าน่าจะดูที่ลักษณะความสมบูรณ์ของผลกล้วยด้วย ต่อไปโอ้โห มาดูเลยค่ะ มะพร้าว มะพร้าวนะคะ โอ้โห อันนี้มะพร้าวลำดับที่หนึ่ง เอ๊ะ ทำไมได้ที่หนึ่งนะ อ๋อ เขาดูความดกของลูก ยี่สิบสอง ลูก ความหวานอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า บริกนะคะ นี่คือเอ่อเกณฑ์ในการที่จะใช้ประกวดมะพร้าวนั่นเองนะคะ แปลว่าเขาดูที่มะพร้าวนั้นหวานหรือไม่หวานด้วยนะคะ ไม่ได้ดูที่จำนวนลูกอย่างเดียวนะคะ โอ้ อำเภอควาวศรีนครินทร์ได้ไปลำดับที่หนึ่งนะคะ เอาไปเลยนะคะ ที่หนึ่ง ต่อไปมาดูฝั่งนี้นะคะ ก็ความดกของลูกอยู่ที่ สิบเจ็ด ลูก ความหวานอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด บริก ของอำเภอจอมพระก็จะได้ไปลำดับที่สอง ต่อไปรางวัลชมเชยอยู่ที่ สิบสาม ลูก ความหวาน แปดจุดศูนย์ เห็นไหมคะ ถึงความหวานจะ แปดจุดศูนย์ แต่ว่าถ้าปริมาณลูกในทลายนั้นอาจจะน้อย เพราะว่าเขาใช้สองเกณฑ์ ฉะนั้นก็ต้องดูว่าทั้งจำนวนลูกความดกในทลายนั้น และก็ความหวานของมะพร้าวเอง ดูสิคะ เนี่ย ทลายเนี่ยได้รางวัลชมเชยนี่ลูกก็ดกนะคะ แต่ว่าความหวานอาจจะแพ้ไปนะคะ เพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกแต่ต้นเลยว่าคือใช้ความดกและก็ความหวานเป็นเกณฑ์ตัดสินนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นผลงานการเกษตรของเกษตรกรชาวสุรินทร์หรือของไม่เอาบองโอนแดโนจังหวัดสุรินทร์นี่เฮ้ยโอ้มะพร้าวก็มีคนจองแล้วนะคะอุ้ยก็อยากจะจองเหมือนกันนะคะอยากจะไป ลิ้มรสความหวานของมะพร้าวที่เข้าประกวดโอ้โหจองหมดเลยนะคะทุกท่านเห็นไหมคะโอ้โห เอามาไม่เสียเปล่านะคะมาประกวดนี่มีคนจองพร้อมเลย ก็ภาคภูมิใจกับเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้มีโอกาสหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งในการเข้าร่วม เอาผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมาประกวดในงานกาชาดหรืองานช้างประจำปีนั่นเองนะคะโอ้โห เออก็อพังเบเอาบองโอโนจังหวัดสุรินทร์บ้านเดิมจิยัวเจยัว ยัวโดงโมประกวดเนาะฮู้ก็อพังเนอ กรุบกรุบคเนียอารามมันบ้านรางวัลก็เกิดโอ้ยยังยังจะนายก็บ้านโมประกวดท่านน่ะเนาะ และก็นี่เป็นกิจกรรมอื่นๆในบูธของ เอ่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็จะมี นักวิชาการมาให้ คำแนะนำและยังมีการแจกต้นไม้ฟรีด้วยนะคะทุกท่านโบยังไปขอรับบริการเลยนะคะอย่าลืมนะคะท่านต้องพกบัตรประชาชนมาด้วยเพื่อทำการลงทะเบียนรับต้นไม้ฟรีไปปลูกนะคะแล้วก็ยังมีซุ้มกรมปศุสัตว์ด้วยนะคะก็จะนำน้องแพะ น้องไก่น้อง สัตว์ต่างๆน่ารักน่ารักมาให้ท่านได้มีการป้อนอาหารหรือมาดูว่าพันธุ์ไก่ที่สมควรที่ท่านจะเลี้ยงต้องเป็นพันธุ์อะไรนะอันนี้ก็กรมประมงนะคะโอ้มาดูกรมประมงมีอะไรคะ ไม่แน่ใจนะคะแต่เดานะคะที่เดา ก็คิดว่าเนี่ยเป็นการสาธิตการทำอาหารนะคะให้กับ ปลาที่เลี้ยงนะคะโดยการทำเองเพื่อประหยัดงบประมาณเป็นก้อนใหญ่ๆนี่นะคะน่าจะปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ ย่อนลงไปในสระน้ำของเรานะคะมาดูว่าส่วนประกอบที่จะทำเป็นอาหารก้อนๆเนี่ยมีอะไรบ้างอ้าปลายข้าวไหมคะไม่ได้ทิ้งปลายข้าวนะเอามาทำเป็นอาหาร สัตว์น้ำได้ปลาป่นนะคะแน่นอนปลาก็ต้องชอบอะไรที่มันอร่อยมีโปรตีนด้วยนะคะ จากนั้นอะไรคะ อีหยังเนาะได้นี่จอนี้นะโอ้จำมันบานเต้ พัมด้วยนะมีพัมด้วยในนี้นะคะโอ้โห และก็อันนี้อะไรคะเห็นไหมคะแหนแดงก็มีประโยชน์นะคะแหนแดง นี่นะคะแงแหนแหนแดงอ่านว่าแหนแดงนะคะเนาะถ้าอ่านไปรำละเอียดนะคะจากนั้นก็มาคลุกเคล้ากันแล้วก็ปั้นปั้นเป็นก้อนกลมๆนี่แหละค่ะก็คือ ถ้าจำไม่ผิดนะคะหรือถ้าเดาถูกก็น่าจะเป็นอาหารสัตว์นะคะเนี่ยเนาะ อู้ถ้าเดาผิดโบต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะไม่มีความรู้เลยนะคะก็ไปเดินดูนะคะแล้วก็ไม่ได้อ่านละเอียดด้วยนะคะ ก็ถ้าใครรู้คำตอบที่ถูกต้องก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะต่อไปมาดูอะไรคะไข่ ไข่อะไรคะเนี่ยไข่ผำนะคะสีเขียวๆ จากนั้นมาดูโอ้ยน่ารักน่ารักน้องปลานะคะโอ้โหอันนี้เป็นปลาสวยงามนะคะเนี่ยเป็นปลาสวยงามเนาะเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะมีน้ำพุพร้อมนะคะโอ้น้องดีใจมากเลยได้มางานช้างเหมือนกับพิธีกรนี่แหละค่ะก็ดีใจเหมือนกันนะคะ จากนั้นอะไรคะแหนแดงนะคะแหนแดงก็คือเป็นพืช อินทรีย์เนาะที่จะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับในดินของคุณนะคะก็ปลูกแหนแดงในน้ำได้นะทุกท่านถ้าสนใจต่อไปมาดูอะไรคะปลาตะพีปลาตะเพียนขาวนะอู้ดูน้องน่ารักนะคะอู้อยากเข้ากล้องมากเลยนะคะน้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีเยี่ยมของกรมประมงเลยนะคะไปถ่ายรูปนี่ส่งยิ้มมาให้ จากนั้นมาดูอะไรคะอู้ไตรอ้วยนี่นะไตรนินโอ้ไตรนินเนาะ ยีไตรนินกิกะอีกลองเนาะปลานินเขาอาจจะอายกล้องนิดนึงนะคะอู้เขาเริ่มหันมาแล้วนะคะเพราะเขารู้ว่ามีคนมาทำการบันทึกวิดีโอของคุณอ่ะสวัสดีค่ะจุงกาสรูโบนะโนอินี้โมทิวงานช้างกัจนาคลา น้องก็น่ารักนะคะน้องดีใจได้มาร่วมงานช้างด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะก็บอกแล้วว่าเขาจัดเยอะมากค่ะหลายอย่างต่อไปเป็นอะไรคะการเลี้ยงกบในกระชังบกค่ะโอ้มาดูสิเมียนอย่างแก๊บอ่ะแก๊บโนตราเนาะมีกบไหมคะกบอยู่ตรงไหนคะโอ้ยนั่นกบกบค่ะอัพอัพอัพ แก๊บเจริญเฮยนูทมพอแต่ยุตเทอมโฮบันเฮยกบก็มีขนาดพอดีที่จะเอ่อนำไปบริโภคได้พอดีเลยนะคะอู้ขนาดพอดีพอดีนะ เอาไปทำอ่ากบยัดไส้ย่างเลยนะคะเป็นเมนูของสุรินทร์ต่อไปการเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกนะคะดูสิคะจะมีปลาดุกไหมคะเมียนไตรอ่ะโอ้มือมันเคยนี่มองไม่เห็นเลยนะคะทุกท่านอู้กล้องก็บดีเนาะก็อยากจะนำเสนออีกเนาะหาปลาไม่เจอเลยเพราะกล้องไม่ดีนะต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะก็ดูบรรยากาศไปนะนี่คือทางเข้านะคะ ของกรมเอ่ออยู่ตรงข้ามศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขนะคะเดินเข้ามาตรงนี้เลยนะท่านก็เจอนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้ากับสาวเขมรนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ